30 สิงหาคม 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ 17 นาฬิกาของวันนี้ครับ พามาชม เหตุการณ์ที่เขากำลังทำการตัดป่ายางพาราที่อยู่ติดกับสวนทุเรียนของเรานะครับ ด้านซ้ายมือนั้นก็จะเป็นสวนทุเรียนของเรา ส่วนด้านขวามือเหล่านี้ก็จะเป็นป่ายางพาราของเพื่อนบ้าน ป่ายางพาราพวกนี้ก็อายุน่าจะเกิน 20 ปีแล้ว ทีนี้ การที่เรามาปลูกต้นทุเรียนในสวนของเรา 6 ปีผ่านมานั้นปรากฏว่าในช่วงภาคบ่ายนั้นฝั่งทางนี้เราจะไม่ได้รับแสงแดดเนื่องจากว่าต้นยางพาราเขาบดบังทั้งหมด มาวันนี้เขาได้ดำเนินการตัดออกไปแล้ว แต่ว่าแถวนี้เขายังไม่ได้ล้มลงไปนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะล้มลงไปทีหลัง ทีนี้มันมีข้อสังเกตต่อไปว่า แล้วกรณีทุเรียนของเราที่ไม่เคยได้รับแสงแดดเต็มวันนั้น จากนี้เป็นต้นไปเขาก็จะได้รับแสงแดดเต็ม 100% เนี่ย เขาจะมีการปรับตัวของเขาอย่างไร เราจะเห็นว่าที่ผ่านมา 4 ปี 5 ปีนั้น ทุเรียนของเราที่อยู่ ที่ปลูกตรงติดริมรั้วเนี่ยนะครับ ด้านข้างฝั่งทางนี้จะไม่มีกิ่งของทุเรียนออกมาเลย แต่แรกนั้นก็มีกิ่งทุเรียนของเขาก็เจริญเติบโตออกมาดี แต่ว่าเมื่อไม่ได้แดดนานๆนี่จะทำให้กิ่งเหล่านี้เริ่มแห้งและก็เหี่ยวไปในที่สุด ส่วนอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่เราเห็นชัดๆก็กรณีผลกระทบจากป่ายางพารานั่นก็คือว่าเขาจะได้รับเชื้อไฟทอปธอร่านะครับ เช่นต้นนี้นะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆเลย นี่ครับ นี่คือร่องรอยของการที่ทุเรียนต้นนี้ เป็นโรคไฟทอปธอร่าที่เกิดจากเชื้อราไฟทอปธอร่า จากต้นยางพาราคือต้นนี้นะครับ ชัดๆเลยนะครับ นี่คือร่องรอยของการล้มลงมาเมื่อต้นฤดูฝนที่ผ่านมา ต้นยางพาราต้นนี้ก็ล้มลงเพราะว่าถูกเชื้อไฟทอปธอร่าทำลาย ในขณะเดียวกันทางระบบรากของเขาเชื้อก็น่าจะเดินลุกลามไปถึงกัน จะเห็นว่าต้นทุเรียนพันธุ์นกหยิบต้นนี้นี่เกิดอาการป่วยเมื่อปีที่แล้วนะครับ ในที่สุดเขาก็ โดนทำลายไปซีกหนึ่ง เราก็พยายามรักษานะครับ ดูแลเรื่อยมาพยุงเรื่อยมา แต่ว่าก็ไม่ฟื้นเต็มที่ 100% มาครั้งนี้ <laughs> ตอนแรกเราว่าเราจะตัดสินใจตัดลงครึ่งหนึ่งนะครับ เหลือข้างล่างเนี่ยที่เขากำลังงอกใหม่นี่จะให้งอกขึ้นไป แต่วันนี้เขามีการตัดต้นยางพาราออกไปแล้วก็ จะเปลี่ยนใจใหม่ คือจะทำการทดลองเลี้ยงต่อไปว่าเขาจะฟื้นหรือไม่ ส่วนอีกกรณีอย่างต้นนี้นะครับ ต้นนี้เรา ทำการเสียบข้างนะครับ นี่ครับเราทำการเสียบข้างติดแล้วเราก็ตัดต้นทุเรียนบ้านตรงนี้ออกนะครับ เขาก็พัฒนาไปเรื่อยๆ นี่เห็นไหมครับ กิ่งที่ออกมาฝั่งทางนี้จะเป็นกิ่งเล็กๆ ไม่โตเลยครับ เมื่อมองไปข้างบนก็เช่นกันฝั่งทางนี้จะไม่มีกิ่ง แต่ว่าต่อไปนี้เขาได้รับแสงแดดเต็มที่แล้ว ก็จะดูว่าเขากิ่งที่ไม่เคยมีอยู่ฝั่งนี้ หรือว่ากิ่งที่รีบๆอยู่ฝั่งนี้จะพัฒนาไปอย่างไร ต้นนี้เราทำการเสียบข้างได้ 2 ปีกว่าแล้วครับ โตเร็วมากนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ